สวัสดีครับ อยู่กับผม Daddy Tip นะครับผม วันนี้เราก็จะมาพูดถึงปัญหาอย่างหนึ่งที่คนเดินทางจะเจอประจำเลยนะครับ ก็คือกระเป๋าเดินทาง อย่างนี้ อันนี้ผมเพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆตอนที่ไปเที่ยวเลยนะครับผม คันชักแบบนี้เขาก็จะมีสองจังหวะนะครับ ของผมไปได้จังหวะแรก แล้วจังหวะสองมันไม่ลงไปแล้วครับผม เราลองคิดดูว่าเป็นสถานการณ์ที่เราไปเที่ยวเราไม่ได้มีเครื่องมือพร้อมนะครับ สมมุติว่าเราไปขอยืมไขควงมาได้อันหนึ่งเนี่ย เราจะมาซ่อมยังไงได้บ้างนะครับผม ไปดูกันเลยนะครับ สลักตรงนี้เวลาที่เรากดสวิตช์มันก็ทำงานนะครับ แต่ว่ามันใส่ไม่เข้า มันไปติดอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผม เราลองเปิดกระเป๋าออกมาดูนะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่มันจะมีซิปที่ทำให้เราเข้ามาตรงนี้ได้ ผมว่าผมเจอสาเหตุแล้วนะครับ เวลาที่ผมกดสวิตช์ตรงสลักตรงนี้มันไม่ยุบเข้าไปนะครับผม ทั้งที่ถ้าเกิดว่าถ้าเรากดสลักตรงนี้ มันก็จะดันเข้ามาได้ แล้วตอนที่เราดึงออกมาสลักมันก็จะกลับมาที่เดิม แต่คราวนี้มันไม่ยอมหุบลงไปละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาแก้ไขตรงนี้นะครับ ตรงแถวแถวหูจับนะครับ เขาก็จะมีเป็นคล้ายๆสกรูที่เราสามารถไขได้นะครับผม ตรงนี้ แล้วก็ลองไขมันออกมาดูก่อนคราวนี้สิ่งที่อยู่ข้างในมันก็จะเป็นเหล็กยาวๆอยู่อันหนึ่ง ทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับ คราวนี้ที่ฐานของคันชักนะครับ เขาก็จะมีเป็นสกรูอยู่เหมือนกัน เราไขมันออกมาก่อน แล้วก็ตรงส่วนด้านบนก็จะมีสกรูอีกสี่ตัวนะครับ แล้วเราก็งัดมันนิดนึง อย่างนี้นะครับ ให้ตัวนี้มันจมลงไป แล้วก็จะถอดชุดคันชักออกมานะครับผม ตรงนี้มันจะมีสลักอยู่นะครับผม แล้วก็ใช้ไขควงงัดตรงนี้นิดนึงนะครับผม แล้วก็ดันดันนิดนึง แล้วก็จะถอดออกมาได้นะครับผมโอเค ตัวนี้เป็นบ่าของมันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอามาใส่ทีหลัง คราวนี้เราก็จะถอดส่วนด้านในคันชักออกมานะครับ แล้วก็กดที่ตุ่มตรงนี้ กดเข้าไป แล้วก็ดึงออกมา ผมพบปัญหาแล้วนะครับ ก็คือว่าคันชักเนี่ยเขาจะประกอบด้วยตัวสลักสองตัวนะครับผม สลักของเขาก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นตัวแรก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่สอง แล้วก็อุปกรณ์อันนี้ก็จะเป็นตัวส่งกำลังที่มาจากสวิตช์นะครับผม ปกติมันก็จะอยู่ข้างในนี้ ถ้าเกิดว่าเราปรับยาวสุด ตัวสลักมันก็จะอยู่ที่ตำแหน่งแรกตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรากดสวิตช์ตรงก้าน สลักตรงนี้มันจะบุ๋มลงไปแล้วเราสามารถดันคันชักเข้ามาได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ที่ตำแหน่งที่สองตรงนี้แล้วเรากดสลักอีกครั้งหนึ่งมันก็จะยุบลงมานะครับ แล้วเราก็จะดันเข้ามาต่อ คราวนี้สลักตัวที่สองที่มาอยู่ข้างท้ายตรงนี้ มันจะอาศัยแรงกดจากสลักตัวแรกนะครับ เมื่อเรากดตัวสลักตัวแรกลงมา มันก็จะทำให้สลักตัวที่สองมันทำงานนะครับ คราวนี้ปัญหาที่เราเจอก็คือว่าตัวสลักตัวที่สองตัวเนี้ยบางทีมันจะแข็งมากๆนะครับผม แล้วเรากดมันไม่ลง ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแก้ไขปัญหาอย่างถาวรเราอาจจะต้องเปลี่ยนสลักตัวนี้นะครับ เป็นตัวใหม่ให้มันลื่นขึ้น แต่ว่าตัวนี้จะเปลี่ยนยากเพราะว่ามันค่อนข้างล็อกตายเลย แต่ว่าเบื้องต้นแล้วมันก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองประกอบมันกลับเข้าไปก่อน ในกรณีที่เราเปลี่ยนสลักตัวนี้ไม่ได้ มันก็จะมีทางแก้ง่ายๆนะครับผม แต่ว่าเราต้องทำทุกครั้งนะครับ สมมุติว่าเราจะทำการหดคันชักลงมานะครับผม ที่ตำแหน่งแรกเราสามารถหดได้เรียบร้อยนะครับ แล้วตอนที่เราจะไปตำแหน่งที่สองพอเรากดสวิตช์ปุ๊บ ตรงนี้มันหดลงไปแล้ว แล้วมันก็จะมาติดสลักตัวที่สองที่มันไม่ยอมหดลงไปใช่ไหมครับ คราวนี้วิธีการแก้ง่ายๆนะครับผม ก็คือให้เราจับ ก้านตรงนี้เอาไว้ แล้วเราดึงขึ้นนิดนึง เราจะเห็นว่าสลักตัวที่สองเนี่ยมันจะถูกดึงขึ้นมาด้วย เห็นไหมฮะ แล้วคราวนี้เราก็กดคันชักที่อยู่ด้านในเนี่ยดึงขึ้นแล้วก็กดลงมา จะเห็นว่าเราสามารถทำให้สลักตัวที่สองมันยุบลงไปได้นะครับ และคราวนี้เราก็จะเลื่อนได้ การใส่ด้ามจับกลับนะครับผม เราจะมีตัวแท่งนี้อยู่แล้ว แล้วก็ภายในด้ามจับเขาจะมีรูอยู่เห็นไหมครับ สองฝั่ง เราจะเอาก้านนี้มาใส่ในรูก่อนนะครับผม พอใส่ในรูได้แล้วเราก็ ค่อยยัดด้ามจับเข้าไป โอเค แล้วก็ไขสกรูล็อกเข้าไปนะครับ เราประกอบกลับเข้าไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วปัญหาเดิมมันยังมีอยู่นะครับผม แต่จากที่เราลองแกะดูทำให้เรารู้ว่าปัญหามันอยู่ที่สลักตัวที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้การแก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อน โดยที่เราจะใช้การดึงก้านตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดคันชักด้านในลงมา ปึ๊บ เรายกก้านตัวนอกขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผม แล้วเราก็กดก้านตัวใน คราวนี้มันก็จะสามารถลงมาได้แล้ว แถมท้ายนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้กระเป๋าฟรีมาจากพวกบัตรเครดิตต่างๆ ส่วนใหญ่อะไหล่เนี่ยมันจะเปลี่ยนค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันก็จะค่อนข้างล็อกตายไปเลยนะครับผม แต่ว่ากระเป๋าเดินทางที่มียี่ห้อหน่อยแล้วก็ที่มีศูนย์บริการนะครับ เราก็จะสามารถที่จะแกะเปลี่ยนอะไหล่ได้ง่ายกว่านะครับผม เพราะว่าเขาออกแบบมาให้สามารถที่จะเปลี่ยนอะไหล่ได้ง่ายนะครับผม ซึ่งวิธีการแกะคันชักก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ เพื่อนๆเอาไปลองปรับใช้ได้นะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ